ข้อที่ 20 กัน เศรษฐีแบ่งขนม 117 ชิ้นเนี่ยออกมาเป็น 3 กอง โดยที่ให้มีอัตราส่วนเนี่ยเป็น 3 ต่อ 4 ต่อ 6 เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐีแบ่งขนมใหม่ให้มีอัตราส่วนเป็น 1 ส่วน 3 ต่อ 1 ส่วน 4 ต่อ 1 ส่วน 6 แล้ว โจทย์ถามว่าขนมในกองที่ 3 เนี่ยจะมีจำนวนต่างจากเดิมกี่ชิ้น ก็คือแบ่งเป็น 3 กองเป็นอัตราส่วนเนี่ยตอนแรกกับตอนหลัง ซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกกับตอนหลังเนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากัน แต่ก็ถามว่ากองอันที่ 3 เนี่ยของตอนแรกกับตอนหลังเนี่ยต่างจากเดิมอยู่กี่ชิ้น ต่างกันนะ การคิดข้อนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบแหละ แบบแรกก็คือคิดเป็นแบบเศษส่วน กับแบบที่2เนี่ยก็คือคิดเป็นแบบเป็นอัตราส่วนไปเลย ลองแบบไหนก่อนดี เขาทำมากองที่ 3 ใช่ไหมมา ลองคิดแบบแรกดูก่อนละกัน คิดเป็นแบบเศษส่วนเอา โจทย์ข้อนี้เขาให้อัตราส่วนมาจำไว้ว่าอัตราส่วนนั้นมันคือขั้นต่ำสุดที่เราสามารถทำให้น้อยสุดได้แล้ว จะเป็นแบบนั้นนะเขาให้ 3 กองมาใช่ไหมเราก็ดูยังไงว่า 3 กอง แบ่ง 3 กองมีขนมทั้งหมด 117 ชิ้นใช่ปะแบ่งเป็น 3 กอง ได้เป็นเท่าไหร่บ้าง 3 ต่อ 4 ต่อ 6 จะมาได้เป็น 3 ต่อ 4 ต่อ 6 เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าถ้ารวมกันจะได้เท่าไหร่ ถ้ารวมกันก็จะมีค่าเป็น 3 บวก 4 บวก 6 นั่นก็คือ 13 นั่นเอง คือหมายความว่าถ้าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 13 ส่วน มันจะเป็นกองที่ 1 อยู่ 3 ส่วน แล้วก็เป็นกองที่ 2 อยู่ 4 ส่วน แล้วก็เป็นกองที่ 3 อยู่ 6 ส่วนนั่นเอง นี่คือวิธีการเปรียบเทียบนะ คือเรามองว่าไอเนี้ยมันมีทั้งหมดอยู่ 13 ส่วน จะเป็น 3 ส่วน 4 ส่วน แล้วก็ 6 ส่วน จากตรงนี้เราก็เลยได้ว่า กองที่ 1 ใช่ไหมเราก็จะได้ว่ากองที่ 1 มีค่าเท่าไหร่ กองที่ 1 เนี่ยมีค่าเป็น 3 ส่วนจาก 13 ส่วน ถูกไหมก็เป็น 3 ส่วน 13 ส่วนของทั้งหมด ถ้าพูดง่ายๆก็คือของทั้งหมดก็คือเป็นของ 117 ชิ้น 13 ถ้าคูณ 10 จะได้ 130 จริงปะถ้าคูณ 9 ก็น้อยลงมา 13 ก็จะเป็น 130 ลบ 13 ได้ 117 แปลว่าตรงนี้ทั้งหมด 9 ครั้งก็เป็น 3 คูณ 9 มีค่าเท่ากับ27ชิ้นนั่นเอง นี่คือแบ่ง แบบแรก อันนี้คือแบ่งแบบแรกนะ แล้วก็ได้กองที่2เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น4ส่วน13แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย117ซึ่งเราจะรู้แล้วว่า13หาร117เนี่ยได้9ครั้ง ก็เป็น4คูณ9ได้36ชิ้นนั่นเอง แล้วก็ได้กองที่3จริงๆแล้วข้อนี้หาเฉพาะกองที่3กองเดียวก็พอนะ กองอื่นไม่ต้องก็ได้ เพราะก็ถามกองที่3อย่างเดียว ถ้าอยากเร็วนะหากองที่3อย่างเดียว ก็จะเป็น6ส่วน13คูณด้วย117ก็เป็น6คูณ9ได้54ชิ้น จากตรงนี้นะเขียนให้ดู บอกว่าจริงๆแล้ว หาแค่ กองที่3อย่างเดียวก็พอ จริงๆหาแค่กองที่3อย่างเดียวก็พอแต่อันนี้แค่ทดให้ดูหลายๆอัน เสร็จแล้วหลังจากนั้นไปดูแบบที่2ก็คือแบ่งแบบที่2ตอนหลัง ก็ขนมมีทั้งหมดเท่าไหร่ มีขนมทั้งหมด117ชิ้น ใช่ป่ะแบ่งเป็น3กอง ได้เป็น1ส่วน3ต่อ1ส่วน4แล้วก็ต่อด้วย1ส่วน6ถ้าเอาทั้งหมดนี้มารวมกันจะเป็นเท่าไหร่ก็จะเป็น1ส่วน3บวก1ส่วน4แล้วก็บวก1ส่วน6คอรนอคือ12ถูกปะเดี๋ยวทำให้มันอยู่ในส่วนเดียวกันเลย คอรนอคือ12ก้อนหน้า3คูณอะไรได้12ก็คือคูณ4ก็เอา4ไปคูณกัน1บวกกับก้อนที่2 4คูณอะไรได้12 12ก็คือ3ก็เอา3ไปคูณกัน1บวกอันสุดท้าย6คูณอะไรได้12ก็คือ2ก็เอา2ไปคูณกัน1นั่นแปลว่าเศษส่วน ก้อนนี้หรือผลรวมก้อนนี้ก็จะเป็น4บวก3บวก2ก็เป็น9ส่วน12หรือก็คือ3ส่วน4นั่นเอง นี่คือส่วนรวมนะหมายความว่าถ้าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่3ส่วน4จะเป็นกองที่1อยู่1ส่วน3เป็นกองที่2อยู่1ส่วน4แล้วก็เป็นกองที่3อยู่1ส่วน6นั่นเอง ถ้าเขียนตรงนี้ก็คือส่วน ตกขอบไปแล้ว ขยับได้ไหม ยังไง ทำไมถึงอยู่ๆก็พอ แป๊บนึงนะ มัน น่าจะมีอะไรหายไปเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็พอล่ะ งง ดูไม่ทัน มัน หน้าจอมันหดลงใช่ไหม แปลว่าเมื่อกี้ขยายหน้าจอ โอเค แปลว่าเราจะได้กองที่1เท่าไหร่ ได้กองที่1มีค่าเท่ากับ ก็เป็น1ส่วน3ใช่ป่ะ แต่ว่ามันจะต้องหารด้วย3ส่วน4ก็จะคล้ายๆข้างบนเลยนะ เพียงแต่ไม่อยากเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนซ้อน ก็จะกลายเป็น1ส่วน3คูณ4ส่วน3กลายเป็นเท่าไหร่ ยังไม่จบ มันต้องเป็นของ117ด้วย ก็จะเป็น1ส่วน3คูณ4ส่วน3แล้วก็คูณด้วย117ข้างล่างคูณกัน3คูณ3ได้9เอา9ไปหาร117ได้ไหม9 1 9ถูกป่ะเหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษ2ก็เป็น27 9 3 27เพราะงั้นก็จะได้ทั้งหมดอยู่ เท่าไหร่13 ครั้ง ก็จะกลายเป็น4คูณ13มีค่าเท่ากับ52ชิ้น ได้กองที่2เป็นเท่าไหร่1ส่วน4หารด้วย3ส่วน4แล้วก็คูณด้วย117ก็จะเป็น1ส่วน4คูณ4ส่วน3แล้วก็คูณด้วย117อุ๊ย เลขไม่สวยละ จริงๆก็สวยแหละเอา4ไปหาร4ได้ 1 ครั้งใช่ปะเอา3ไปหาร117น่าจะลงตัวอยู่3 3 9เหลือเศษ2เป็น27ก็ได้9ครั้ง คำตอบที่ได้ของอันนี้ก็เลยกลายเป็น1คูณกับ39ซึ่งก็คือ39ชิ้นนั่นเอง แล้วก็กองที่3 1ส่วน6หารด้วย3ส่วน4แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย117เป็น1ส่วน6คูณ4ส่วน3แล้วก็คูณด้วย117 ให้สังเกต เราเอา 2 ไปหาร 4 ก่อน หารทั้ง 6 และ 4 ได้ 3 กับข้างบนได้ 2 แล้วก็3คูณ3ได้ 9 เอา 9 ไปหาร 117 ก็จะได้ 13 ครั้ง ใช่ป่ะ ก็จะกลายเป็น 2 คูณกับ 13 ครั้ง ก็จะมีค่าเป็น 26 ชิ้นนั่นเอง จริงๆก็เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนที่บอกว่าหาแค่กองที่ 3 ก็พอ เพราะงั้นสุดท้ายสรุปได้แล้วนะ เพราะว่าโจทย์สนใจแค่ กองที่ 3 ตอนแรกกับตอนหลังว่าต่างกันเท่าไหร่ เพราะงั้นก็เลยได้ว่า ผลต่างของกองที่ 3 ของตอนแรกกับตอนหลัง มีค่าเท่ากับ เอาตัวมากตั้ง เอาตัวมากตั้งนะ เพราะเขาถามแค่ว่าผลต่าง เพราะงั้นก็ควรจะเอาตัวมากเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยตัวน้อย ก็จะเป็น20 54 ลบด้วย 26 มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ 28 นั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับ 28 ชิ้นนั่นเอง นั่นก็คือคำตอบจบละ นี่คือแบบที่ 1 คือคิดให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เดี๋ยวจะให้ดูแบบที่ 2 แบบที่ 2 เนี่ย เราจะคิดเป็นอัตราส่วน ก็มาดูแบบแรก ก็เป็นกองที่ 1 ต่อกองที่ 2 ต่อกองที่ 3 ก็จะเป็น 3 ต่อ 4 แล้วก็ต่อ 6 อันนี้ก็คือกองที่ 1 นะ อันนี้กอง 2 และอันนี้กอง 3 เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยมันให้ผลรวมทั้งหมดมาของทั้งหมด 3 กองใช่ปะแปลว่าเราจะต้องสร้างเพิ่มอีกช่องหนึ่ง อันนี้คือช่องที่ต้องสร้างเพิ่มนะ อันนี้เรียกว่าช่องรวมนั่นเอง 3 บวก 4 บวก 6 มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ 13 เสร็จแล้ว อันนี้เนี่ยมันคืออัตราส่วนอย่างต่ำใช่ป่ะ แต่เราอยากได้ค่าที่แท้จริง นั่นก็แปลว่าเราก็ลงมาดูที่ด้านล่าง ค่าที่แท้จริงของตรงนี้มันคือ 117 บรรทัดนี้นะ บรรทัดนี้คือบรรทัดที่เป็นจำนวนจริง ใช้คำว่าจำนวนจริงดีไหม หรืออาจจะใช้คำว่า ของจริงก็ได้คือของจริงเนี่ยเราจะมีอยู่เท่านี้ วิธีการทำก็คือเราจะพยายามหาอัตราส่วนแล้วก็มาดูอีกบรรทัดหนึ่งเนื่องจากมันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันเวลาเราทำอะไรกับบรรทัดล่าง ใช่ไหม ของอย่างเช่นทำอะไรกับตัวสุดท้ายตัวอื่นก็จะต้องทำเหมือนกัน โดยที่หลักการของอัตราส่วนเนี่ยคือเราจะทำอยู่แค่ คูณหรือหารเท่านั้นนะ บวกกับลบใช้งานไม่ได้เพราะงั้นจาก13ทำไงให้ได้117เมื่อกี้เรารู้เลขแล้ว เรารู้ว่ามันต้องคูณ9เข้าไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแบบนี้กับตัวเลขทุกตัวทุกตำแหน่ง เพราะงั้นทุกอันก็จะคูณ9 9 9 9 9ไปหมดเลย คูณ9คูณ9คูณ9นั่นแปลว่าตอนหลังผลลัพธ์ที่ได้ ของแต่ละกองก็เลยเป็น27 36แล้วก็54ซึ่งอันนี้ก็คือของกองที่3ที่ โจทย์สนใจนั่นเอง แล้วเราก็ข้ามไปดูต่อเลยก็คือเป็น แบบที่2เห็นไหมว่าแบบนี้ รวดเร็วดีนะ แบบที่2เป็น1ต่อ3 1ส่วน3ต่อ1ส่วน4ต่อ1ส่วน6แล้วก็ยังคงเป็น กองที่1กองที่2กองที่3แล้วเราก็ต้อง สร้างอีกช่องหนึ่งก็คือช่องที่เป็นช่องรวม ช่องรวมเป็นเท่าไหร่อ่ะลองคิดดูกัน1ส่วน3บวก1ส่วน4บวก1ส่วน6มีค่าเท่าไหร่ จริงๆก็อันบนที่เราคิดไปแล้วนะ นั่นคือ3ส่วน4บางคนบอกรู้ได้ไงอ่ะ อันบนนี่ไง ไม่คิดแล้วคิดไปแล้ว เพราะงั้นช่องรวมตรงนี้ก็เลยเป็น3ส่วน4แต่ว่าเราก็ต้องไปเทียบกับของจริงใช่ไหมทำเหมือนเดิม ก็เทียบกับช่องที่เป็นของจริง จาก3ส่วน4ทำยังไงให้ได้117ถ้าทำแบบนี้ก็จะยากใช่ป่ะเพราะงั้นเราจะแถมอีกบรรทัดหนึ่งเพิ่ม ก็คือจะเป็นบรรทัดที่2เรียกว่าบรรทัดของการ ปรับค่าก่อนเราจะปรับค่า คือเราจะทำการปรับค่าให้มันง่ายก่อน ถามว่าจะปรับค่ายังไงดีล่ะ ก็3 4 6แล้วก็4เนี่ย เราอยากปรับค่าให้ง่ายก็คือทำการ คูณ12เข้าไปทุกตัว ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่1ส่วน3คูณ12เข้าไปก็จะกลายเป็น4จริงไหม1ส่วน4คูณ12เข้าไปก็กลายเป็น3 1ส่วน6คูณ12เข้าไปก็กลายเป็น2 3ส่วน4คูณ12เข้าไปก็กลายเป็น9เห็นเปล่าว่าสวยงามแล้ว แล้วจากตรงนี้เราก็ค่อยมาดูของจริงว่าจาก9เนี่ยเปลี่ยนเป็น117ให้ทำยังไง มันก็ตรงกันข้ามถูกไหม13คูณ9ได้117เพราะงั้นถ้า9คูณ13ก็ย่อมได้117เหมือนกัน ก็แปลว่าทุกตัวจะคูณกันเข้าไปด้วยเลข13นั่นเองก็จะเอา13คูณเข้าไปทุกตัว กลายเป็นเท่าไหร่ จริงๆแล้วเราต้องยึดช่องนี้ไว้เป็นหลักนะเดี๋ยวบางคนจะงงว่ามาจากไหน ยึดช่องนี้ไว้เป็นหลักแล้วช่องอื่นค่อยทำตาม แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น4คูณ13ได้52 3คูณ13ได้39 2คูณ13ได้26โจทย์อยากได้กองที่3ของตอนแรกกับตอนหลังว่าต่างกันเท่าไหร่ ก็จะเป็น54กับ26นั่นเอง เพราะงั้นชัดเจนแล้วนะว่า ก็จะได้ผลต่างของกองที่3ของตอนแรกกับตอนหลังเป็น28ชิ้นนั่นเอง เอาของเดิมมาวางเสร็จแล้ว ดูง่ายไหมดูง่ายไหม บางคนบอกดูยากเหมือนเดิมโอเคทำให้ดูไว้2แบบ ข้อนี้ข้อ20แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ข้อ21กันต่อ